กูก็อยู่โคราช
เฮ้ยแม่งตายเหรอไอ้สัตว์
โรงเรียนเน่มเถอะเจอกูได้ไอสัตว์
โอ้ย ไหนวะผี อ่ะ ตบแม่งไอ้เหี้ย โอ้โต๊ะพังไอ้เหี้ยโต๊ะหักเลย เหี้ยทุกคนดูดิ เซ็งไหวเยอะมึงซื้อมาใหม่ดูดิ โอ้ดูดิเฮ้ยแม่ง
ง อายแต่เศร้า อายโลดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง จากว่าเหตุจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาซุปมา ก็อยากสิชวนเจ้าไปลงทงลง ตื่นละไปลัดหนาเด้อคำ
กูไม่ได้ขับอันนี้นะอันนี้กู
ไม่แตกขอสะโพกไม่ร้อง
ถ้าพี่มาลีเป็นเพื่อนลุงตู่พี่มาลีจะทำอะไรครับ
กูจะกระทืบแม่งไอ้สัตว์เทชาไม่เจริญไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ นิสัยดีครับอย่าพูดมั่วนะครับ ปากมันลั่นครับโทษทีครับเดี๋ยวโดน
ส่งแส
โอ้โหโดนดูดอีกแล้วตัวไม่ทำอะไรเลยโอ้ย
กูเคยโดน
หายยังน้องหายยังอ่ะ มีแต่ปัญหาว่าหมาเย็ดแม่ ไม่หายสักอาทิตย์
เอาดูก่อนให้ดู
สาระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาดำโอเลี้ยงกระเจี๊ยบเก๊กฮวย สามารถทำได้ถุงละ15 บาท
ตอแหละ มันก็จะเสียงไม่สุดว่าไง แหมลูกอี ปากมึงเนี่ยมึงอ่ะมันตอแหล
ก็คือเนี่ยฮะนี่คือคนที่ตอแหลไงครับ
มึงอ่ะมันตอแหลเนี่ยจำไว้มึงอ่ะมันตอแหล
มึงอะตอแหลไอ้เหี้ยมาลี
กูไม่ได้เปิดแล้ว